มาแล้วค่ะสนามข่าวบันเทิงนะคะ เริ่มต้นกับบรรยากาศที่แสนคึกคักค่ะ ในการบวงสรวงละครลูกไม้ไกลต้นของค่ายมีเดียสตูดิโอเมื่อวานนี้นะคะ งานนี้คู่ขวัญออมอรรคพันธ์และมินพิชยาเขามาเจอกันค่ะ มาเจอกันแบบนี้แน่นอนนะคะ แฟนคลับก็ต้องมาให้กำลังใจกันแน่นสิ งานเช้าไม่เกี่ยงค่ะ อุปกรณ์เชียร์มาครบที่สำคัญนะคะ แฟนคลับนี้มานะมานีชูใจมากเลยนะคะออมกับมินอยู่ไหนเนี่ยป้ายไฟตามเป็นเงาตามตัวเลยออมบอกว่าเห็นแล้วปลื้มจริงๆ คนรักออมก็ใส่เสื้อทีมมาไกลๆไม่ใช่อุปสรรคนะคะ ดูแต่ละคนโอ้โห ดู ถือกันมาให้เพียบ แล้วก็มีอีกหนึ่งสาวนะ มาไกลจากประเทศอังกฤษก็มาเชียร์เหมือนกัน
Everyone, my name's Kate. Love Piom a lot.
มีอุปกรณ์มีเสื้อ นี่ รู้ไหมครับว่าอะไรอยู่ในเสื้อ ใจครับผม นี่มีต้นแบบจากมอเตอร์ไซค์ของจริงนะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปแบบสกรีนลงเสื้อ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยเห็นพี่อ๋อมรับบทบาทนี้มาก่อนก็น่าติดตามมากๆเลยค่ะ
ครับต้องบอกว่าขอบคุณมากๆ แล้วก็ ดีใจแล้วก็เหมือนกับว่ามันอิ่มใจที่มีทุกคนมาให้กำลังใจมากขนาดนี้
ความมานะพยายามมากมานะบักบั่น แหมฝั่งคนรักมินก็น่ารักไม่แพ้กันนะคะป้ายไฟโดดเด่นแล้วก็ยังมีกำลังใจสำคัญด้วยที่น้องมินเห็นทีไรยิ้มทุกทีก็จะตบตัวนี้นามว่าปังปังค่ะแม่ไปไหนไปด้วยกันตลอดเลย
อย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็เราก็มีสมาชิกตัวน้อยด้วยนี่ตั้งแต่เด็กๆเลย เป็นแฟนคลับรุ่นจิ๋วไปทุกงานตั้งแต่เด็กๆ ตอนเด็กๆก็ไปกับนม แฟนคลับก็หิ้วตะกร้าช่วยกันเลี้ยง ช่วยกันเลี้ยงปังๆ My name is ปังปังครับ
ติดตามตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็คือติดตาม เพราะว่าเรารักเขาเราก็ต้องแบบดูทุกอย่างที่เป็นเขา
เย้คึกคักกรีดกราดกิ๊บกิ้วมากเลยนะคะสำหรับเบื้องหลังนะคะสำหรับเบื้องหลังของละครลูกไม้ไกลต้นก็ติดตามได้ในทุกช่วงข่าวบันเทิงของทางช่อง7สีนะคะ